พาไปส่งต้นไม้ให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาดูราคากันนะคะ อันนี้นะคะต้นนี้ต้นเสม็ดแดงนะคะ ไม้มงคลนะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่ามังกรแดงนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะต้นนี้ราคาแค่ สองพัน บาทค่ะ ถูกมากค่ะ สองพัน บาท แบบเลี้ยงติดดีชับรากเยอะมากค่ะ ติดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะอ่ะไปส่งให้ลูกค้านะคะ ไปส่งใกล้ๆใกล้ๆบ้านเราเนี่ยค่ะอ่าไม่ได้คิดค่าส่งนะคะ ต้นนี้ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท สองพัน บาทบวกอันนี้ แปดร้อยค่ะ ต้นนี้แปดร้อย ต้นนี้แปดร้อย ส่วนต้นนี้นะคะอ่าสามร้อยค่ะ ต้นเล็กนี่สามร้อยนะคะ ผูกเชือกแดงนี่สามร้อยต้นนี้แปดร้อยต้นนี้สองพันเนี่ยค่ะ สองพันราคาถูกมากค่ะ ต้นเสม็ดแดงของเรายังเหลืออีกเยอะนะคะ ใครสนใจนะคะ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือจังหวัดสงขลานะคะ เราอยู่ที่จังหวัดสงขลาท่าช้างบางกล่ำนะคะอำเภอท่าอ่าอำเภอบางกล่ำตำบลท่าช้างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ต้นไม้เราเสม็ดแดงมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ แวะเข้ามาชมกันได้ที่บ้านของเรานะคะ อยู่หนองขวนซอยสี่นะคะ หนองขวนซอยสี่ใกล้ๆกับปั๊มเชลท่าช้างหรือปั๊มปตทท่าช้างนะคะ แวะเข้ามาดูกันได้ค่ะ มาส่งเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นสามร้อยต้นสามร้อยต้นแปดร้อยสวยไหมคะทุกคน สวยเนาะส่วนอันนี้ ต้นสองพันอยู่ฝั่งนี้ พี่เขาชอบนะคะ อยู่บ้านจัดสรรแต่ชอบค่ะ เอาใส่กระถางแบบนี้ก็สวยนะคะนี่เป็นร่มหน้าบ้านใครอยู่บ้านจัดสรรอยากได้ก็สั่งมาได้ค่ะอยู่ในจังหวัดสงขลาพื้นที่ใกล้เคียงยินดีส่งให้ค่ะ ค่าส่งคิดตามความจริงนะคะ ทักกันเข้ามาได้ค่ะ